Antoine Pinto เดอะเซน เทพมวยไทย ประเทศฝรั่งเศส
กลับมาติดตามกันต่อครับมาดู Antoine Pinto เจอกับบรูซแม็กฟี่นะครับนักชกจาก Australia เจอกับนักชกจากฝรั่งเศส ฝรั่งเศสที่พูดไทยชัดนะครับแล้วก็อยู่เมืองไทยมานานแล้วด้วย มาดูประวัติมาฟังประวัติของนักชกจาก Australia นะครับบรูซแม็กฟี่ เกิดที่เมืองบริสเบนนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรน้ำหนักเจ็ดสิบสองกิโลกรัมครับผ่านการชกมวยไทยมาโชกโชนนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดครั้งชนะเก้าสิบสอง แพ้ห้าสิบสามนะครับแล้วก็เสมอสามครับ
อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ เกิดที่เมืองตูลูสสาธารณรัฐฝรั่งเศส สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม ชกมาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก ครั้ง ชนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เสมอ สามสิบห้า แพ้เพียงครั้งเดียวครับ เสมอเพียงครั้งเดียวครับ ขอทำภัยครับ แพ้ สามสิบห้า ครั้งนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ
ขอบคุณ
การเปิดตัวนะฮะ มิสเตอร์ป๋องยิ่งใหญ่จริงๆ
ครับ
แม่สาวๆนี่กรี๊ดกันเลย
แม้แต่คุณสมจิตเองก็แอปไว้ไม่ไหวแหละครับต้องกรี๊ดตามไปด้วยเลย
คืออองตวนปินโตเนี่ยคือหน้าผมคือเป็นรูปรูปร่างหน้าผมเลยฮะ อีก ยี่สิบ ปีเขาเนี่ยจะหน้าตาเหมือนผม
ครับ
ขององตวนนะฮะ
คือก่อนโดนสิบล้อเหยียบหรือว่าหลังรถสิบล้อเหยียบครับ
อ่าควายเหยียบหน้าครับ
<laughs>
อองตวนเนี่ยเขาโอ้โหเขาคมมาก
ครับ
ฝรั่งเศสคิ้วเขานี่ดกยังกับป่าอ้อยเลย
เออนะ
นะฮะ เข้าไปที่หลงแน่
หลงแน่นอนหาทางออกไม่เจอ
ๆ มองไปมองมาเอ๊ะนึกว่าปลิงควายฮะ คิ้วคมจริงๆครับ
ครับผมขอบคุณในด้านของบริษัททรูวิชั่นจำกัดมหาชนนะครับตู้เติมเงินออนไลน์บุญเติมสวนน้ำวานานาว่าหัวหินประจวบคีรีขันธ์โชดีซี
ครับ
ยอดพิมานริเวอร์วอล์กสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามนะครับ เวลาดีๆแบบนี้ครับเปิดไทยทีวีสีช่องสามไทยไฟท์ของเรานะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันเสาร์ที่สองพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะงานชักพระประเพณี
โอ้โหสุราษฎร์
สุราษฎร์ธานี
โอ้โหไปแล้วครับโดยเฉพาะหอยใหญ่นี่อร่อยหอยมีโปรตีนฮะ
ไปผมจะไปตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนเลย
โอ้โหไปก่อนอีกแล้วค้างคืนอีกคุณแม่
ค้างคืนอีก
เอาละครับนี่อย่างที่บอกครับว่าวันนี้เดินทางมาถึงคู่นี้นี่อยากจะบอกเลยครับว่าอยากกระพริบตาเลย
ครับ
นะครับเทพมวยไทยของเราอองตวนปินโต
ทางด้านของน้ำเงินเนี่ยขออภัยครับทางด้านของมุมขาวนะครับเป็นอามีนพุ่มพันม่วงวินดี้สปอร์ตนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้นี่ครับอามีน
อือฮึ ครับ
บังเข่าบินครับ แล้วก็ทางด้านของมุมดำครับคุณพ่อของอองตวนนะครับอ่า คุณเซ้ง
วันนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่มาด้วย
ครับผม
นะครับมาให้กำลังใจลูกชายครับ อย่างที่บอกครับว่าไทยทีวีสีช่องสามนี่โอ้ถ่ายทอดออกไปนี่คมกริบชัดแจ๋วจริงครับ เลือดกระเด็นมาโต๊ะผู้บรรยายนี่ยังเห็นเป็นเม็ดเลยอะ
ด้วยทีมงานมืออาชีพนะครับ
ครับ
ในทีวีสีช่องสาม ก็ติดตามนะครับเรียกว่าทั้งระบบ เอช ดี นะครับแล้วก็มี ช่องสาม เอส ดี ด้วย
ครับ
ช่องสาม Family ด้วย
ควบคู่กันไปเลย
ครับผม กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้นี่กรรมการยงยุทธอภัยโสครับหนุ่มนานครพนมครับบ้านแกอยู่นู่นแหละครับจังหวัดนครพนม
เจ้าปองแจงแปงครับตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือนมีนาเลยครับ หนุ่มนานครพนมเป็นกรรมการด้านบนเวที หน่วยก้านไหมครับมิสเตอร์ป๋องคู่นี้
ใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่าครับความเป็นมวยอยู่ที่อองตวนแน่นอนครับแต่ว่าลูกหนักครับโอ้โห
โอ้ย
กำลังจะบอกว่าลูกหนักอยู่ที่เขาเจอศอกไปถอยเลยครับ
มีซึม อย่างนี้ต้องเอาดินมันอุดไหมฮะซึมแบบนี้
โอ้โหต้องอุดอย่างไวเลยครับ
ครับ โอ้สองก็ไปซึมเลยเมื่อกี้
โยนเข่าครับโยนเข่าลอยครับอยากได้ห้าหมื่นครับอองตวน นี่ครับก็เมื่อสักครู่นี้ก็คือ คุณแม่ของอองตวน
ครับ มาคุณแม่ก็ อยู่เมืองไทยถือว่าถ้าเป็นคนอีสานอยู่เมืองไทยโดนแล้ว
ครับ
คือนานแล้ว
นานแล้วครับนานแล้ว
ครับ วันนี้ก็พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศครับดูช่องสามอยู่ครับอยู่กับเราครับไทยไฟท์โรงเรียนในร้อยพักจุลจอมเกล้า
โอ้เจอหนักๆไปครับ
โอ้วันนี้เพื่อนส่ง เอส เอ็ม เอส มาเยอะครับ
นี่
ดูทีวีสีช่องสามอยู่นู่นนายกจากขลุงเลยก็ส่ง
นี่
เอส เอ็ม เอส มาบอกโอ้โหมวยสนุกจริงๆ
ขยับเข้าหาครับ ขยับเข้าหาครับอองตวน ถ้าเกิดเก็บได้เร็วนี่จะได้ดูสุดสาครกันต่อนะครับโอ้ฟันศอกครับฟันศอกขวาครับลุยหนักแล้วครับโยนเข่าลอยครับต่อยขวาลำตัวครับฟันศอกขวาฟันศอกซ้ายฟันศอกขวาโอ้ยแม่ศอกกลับครับนิรันดร์พ้นแผ่นดินครับนี่ก็ห้าหมื่นเหมือนกันครับนิรันดร์พ้นแผ่นดิน
โอ้ยแกได้ไปแสนนึงนะฮะตอนนี้เขาลอยไปชุดนึงแล้ว
แต่ยังไม่น็อกนะฮะต้องน็อกด้วย
อ๋อต้องน็อกด้วยนะ
อ่าไม่ใช่ทำแล้วได้ตังค์นะครับผมขึ้นไปทำเอง หมดยกที่หนึ่งครับ
ครับแม่รอลุ้นยกที่สองต่อ
กลับมาติดตามกันต่อครับดูภาพช้าๆครับยกหนึ่งเกิดอะไรขึ้นครับ เป็นพ่อบุญรักอยู่นะครับทางด้านของบรูซแม็กฟี่ นี่นี่เป็น น้องสาวแฟนของสุดสาครเมื่อสักครู่
โอ้คนที่เชียร์คราวที่แล้ว
ใช่ครับ
ที่สุดสากลชนะดีใจกว่าเมียตัวเองอีก
ครับผม
โอ้โหครับ แม่
น้องเมีย
น้องเมียครับสำคัญครับ
ครับผม <laughs> สำคัญตรงไหนฮะ
แม่ อ้าวก็เป็นน้องเมียไงครับ
อ่าก็เป็นครอบครัวเดียวกันนี่แหละเอายกที่สองครับ
ครับผม
เดินเข้าหาครับอองตวนพยายามจะเก็บให้เร็วที่สุดแล้วครับอองตวนครับแต่ว่าจะเก็บได้ไม่ได้ครับเพราะว่าบรูซแม็กโอ้ยแม่จะจะบวกศอก บวกศอกครับอองตวนครับ
อยากจะบอกเลยครับว่าอองตวนเนี่ยนอกจากหน้าตาดีแล้วนี่ อย่าหาว่าใจดีเหมือนหน้าตานะครับเวลาต่อยมวยนี่โอ้โหแกโหดจริงๆ ครับทั้งพี่ทั้งน้องเลยครับนี่คือศิลปะบนเวทีหลังจากหมดยกกรรมการชูมือเสร็จก็คือรักกันเป็นเพื่อนกันนะครับ
เรื่องของเกตอ้าวนี่แหละครับแน่อัปคัตขวาครับหน้าสะบัดทีเดียวครับอองตวนเอาเจอฮุกซ้ายอีกจะบวกศอกขวาครับอองตวน
โอ้ยอัปคัตลูกนี้ โอ้โหอองตวนนี้แกเป็นคนชอบบ้าพลังนะจริงๆเอ้าอะไรอะลูกนี้ โอ้โหเจอเข่าเข้าไป
คืออองตวนนี่ยังงงอยู่เลยนะครับว่าก้มลงมาเอาหน้ารับเข่าทำไม
โอ้โอ้โห แม่ จังหวะพลาดครับก้มมาเจอเข่าพอดี
โอ้โหนี่บวกหมัดสู้กับอองตวน
โอ้ยโอ้ยเอาแล้วครับ
นี่แหละครับโอ้แทงเข่าขวาครับ
เห็นแล้วครับ อองตัวเห็น เห็นแล้วครับว่าควรจะทำอะไรต่อไปโอ้โห
โอ้ยงัดศอกขวาน่ากลัวครับ
แม่สายโหดจริงๆอองตวนนี่ ชอบบูครับ
เดินครับอองตวนแทงเข่าขวา ฟันศอกขวาครับแม่แกเจอศอกไม่ได้เลยนะครับบรูซแม็กฟี่ คือพอโดนทีไรนี่ก้นเตี้ยทุกทีเลยครับ
คือศอกนะครับอยากจะบอกเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าคือเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดในการชกมวยนะครับศอก
ชาวต่างชาติจะกลัวมาก
กลัวมากครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ศอกเนี่ยต่างชาติยังไม่ถึงเรานะครับ เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยผมจะกลัวหมัดไงมิสเตอร์ป๋องเห็นหมัดยังเห็นระเบิด
ครับ ครับ
แล้วก็เลยเปรียบเทียบนักมวยต่างชาติเห็นศอกยังเห็นระเบิดเหมือนกัน แต่ว่ามันมีการป้องกันนะครับ
ครับ
มีวิธีป้องกัน
มันมีวิธีการวิธีแก้คุณสมจิตนี่เห็นหมัดเหมือนเห็นระเบิดสุดท้ายก็เลยต้องไปต่อยหมัดซะอย่างเดียวเลย
ครับ
เอาละครับเรียบร้อยไหมครับกรรมการนับแล้วครับกรรมการยงยุทธอภัยโส นานครพนมนี่ชูสองแขนเลย
แฟนคลับ เรียบร้อยครับ การจับแล้วครับ
ไม่ไหวครับ
ฮะ ถูกใจแฟนๆแล้วครับวันนี้
เอาละครับเรียบร้อยไปครับทางด้านของอองตวนครับทำภารกิจเสร็จสิ้นในยกที่สองเท่านั้นเองครับบรูซแม็กฟี่ครับ แม่ไปรับเยอะนี่กราบเท้าคู่ชกเลยนะครับแม่น่ารักมากครับอองตวน กีฬาการต่อสู้นะครับ จบก็คือจบครับที่เหลือก็เหลือแต่มิตรภาพแล้วครับเพราะว่าคือจริงๆแล้วอองตวนก็เลือดครึ่งตัวของเขาอะแม้จะไม่ใช่เลือดเลือดไทยก็ตามนะครับแต่ว่าด้วยการที่เขามาอยู่ที่เมืองไทยนานสิบกว่าปีนะครับพูดภาษาไทยรู้เรื่องนะครับแล้วก็ชอบอาหารไทยทำให้เขาก็เรียกว่าอยากเป็นคนไทยอ่ะ
อาหารไทยประเทศไทยบรรยากาศประเทศไทยเขาชอบคนไทยมากตอนนี้พูดไทยชัดกว่าฝรั่งเศสนะตอนนี้
ใช่แล้วนะครับ